สวัสดีครับ MaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Trail Out นะครับ ซึ่งเนี่ยครับ วันนี้เราจะไปที่สนามที่ชื่อว่า Dusty Dark นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Dusty Dark มันจะเป็นยังไงนะครับ มันเขียนว่า No time ด้วย แสดงว่าไม่มีเวลาเยอะแน่เลยนะครับ เพราะมันเขียนว่า ห้าสิบสอง วิ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่าเวลามันบีบหรือว่าให้เวลาเหลือเฟือ หรือว่าเจออุปสรรคอะไรวุ่นวายนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ได้รางวัลในการชนะด่านนี้นะครับ เพื่อนๆ สี่พัน เหรียญนะครับสำหรับที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้โห กลางคืนด้วยครับ อืม Dusty Dark เนี่ยครับเพื่อนๆ โอ้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ ว่าสนามเป็นยังไง โอ้โห แฟรงค์วูดนะครับเพื่อนๆทำคะแนนได้ ห้าสิบสอง นะครับ ที่สองนะครับทำได้ ห้าสิบสอง เราต้องทำคะแนนให้ได้ติดอันดับนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับถึงแล้ว ติดอันดับนะครับ ที่สองนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่เร็วนะครับ เขาบอก not bad you are second นะครับเพื่อนๆ โอเค ถ้าจะได้ที่หนึ่งนี้เพื่อนๆต้องแบบว่าใช้ในตัดแล้วก็ซิ่งรถแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ชนอะไรเลยนะครับ พยายามเข้าโค้งให้ดีเนี่ยครับ นี่ได้มา สองพันสี่ร้อย นะครับ แฟนๆเพิ่มมาเนี่ยครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ สำหรับการซิ่งรถเนี่ยครับ แบบว่าเขาเรียกว่าแบบต้องใช้เวลานะครับทำแต้มคือเวลาจากสถิติที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ ต้องแข่งเข้าไปเนี่ยครับ ในส่วนของ no time เนี่ยครับเพื่อนๆ ที่เห็นเพื่อนๆจะเข้าแข่งอีกได้นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆได้ที่สอง อยากจะเข้าแข่งให้ได้ที่หนึ่งก็ทำได้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่แข่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังสามารถที่จะไปด่านอื่นต่อได้นะครับ เพราะมันปลดล็อกให้แล้วนะครับ แต่ห้ามตกมาต่ำกว่าอันดับสามนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเราไม่เข้าขั้นนะครับ ฝีมือยังไม่เข้าขั้นเนี่ยครับ แต่ถ้าได้อันดับหนึ่งมันจะขีดเนี่ยครับกากบาทตรงนี้เลยบอกว่า done D O N E ครับ แปลว่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ภารกิจ complete เนี่ยครับ Dusty Dark นะครับเพื่อนๆแข่งในตอนกลางคืนด้วย โอเคเดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ MaMo Channel นะครับก็จริงๆแล้วเราควรจะต้องให้ได้ที่หนึ่งเยอะๆนะครับเพราะว่าแฟนๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ มันต้องการ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับอันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับเพื่อนๆยังไงก็ต้องพยายามให้ได้ที่หนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าได้ที่หนึ่งเนี่ยแฟนๆจะเยอะขึ้นนะครับอันเก่าเพื่อนๆก็สามารถไปแข่งได้นะครับ หรือว่าแข่งซ้ำก็ได้นะครับเพื่อนๆแข่งซ้ำเพราะว่ามันจะทำให้เราได้รู้ว่าเราอะอยู่ในขั้นไหนนะครับแล้วก็จะได้แฟนๆเพิ่มเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าจะเยอะจะไม่เยอะนะครับจะไม่เยอะเท่ากับตอนที่เราชนะอันดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆอันดับหนึ่งจะได้มาทีนึงเป็นหมื่นคนเลยนะครับแฟนๆได้เยอะโอเคนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับเกม Trail Out นะครับซึ่งผมพาเพื่อนๆแข่งเนี่ยครับใน Dusty Dark นะครับสนาม Dusty Dark ใช้แบบการแข่งแบบว่าเวลาที่ดีที่สุดของนักซิ่งแต่ละคนนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ